ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ ในที่สุดดาวพุธดาวประจำตัวของคุณ ก็จะโคจรย้ายออกจากความเป็นวินาศได้แล้วนะคะ นั่นก็แปลว่าชะตาชีวิตของคุณกำลังจะพ้นเคราะห์พ้นภัย จะหายเบื่อหายเศร้า หายจากความท้อแท้และเมื่อดาวพุธขยับเข้าไปอยู่ในราศีกันย์ เข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปี จะโคจรเป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดในคราวเดียวกัน ก็นับว่าจะเป็นจุดที่ดวงชะตาของคุณจะได้พลิกฟื้น หลังจากที่เหนื่อยหนักมานาน จะได้รีเซ็ตตั้งหลักตั้งต้นไปสู่สิ่งใหม่ๆได้สักทีส่วนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนั้น ก็จะยังโคจรเป็นราชาโชค หนุนส่งดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เอาล่ะก็ถือว่ารายได้การเงินจะยังคล่องมืออยู่ หลายคนก็จะได้โชคดีมาแบบฟลุกๆ หรือมักจะมีรายได้พิเศษจากสิ่งที่ไม่คาดฝันเข้ามา ส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์ คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ค่ะ หรือหากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีกันย์รับฟังคำพยากรณ์ได้นะคะ เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ แม่หมอขอแรงใจ ขอคนละหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะก็เอาละค่ะชาวกันย์ทั้งหลายอย่างที่ทราบนะคะ ว่าในช่วงที่แม่หมอลงคลิปนี้ไป ปรากฏว่าดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจะยังเคลื่อนตัวอยู่ในราศีสิงห์ ซึ่งก็เป็นภพวินาศในดวงชะตา ส่งผลทำให้ชาวกันหลายคนหลายท่านในช่วงนี้ คุณมักจะเก็บเนื้อเก็บตัวจะรักสันโดษ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายผู้คน รู้สึกท้อแท้กับชีวิตนะคะดังนั้นค่ะในช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญ คุณก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ ยังไงก็รอให้ดาวพุธย้ายราศีก่อนเนาะ ค่อยไปคิดค่อยไปทำค่อยไปตัดสินใจกันในช่วงนั้นนะคะส่วนดาวอังคารก็ยังโคจรเป็นมหาจักรทับลัคนาเกิด ถือว่าจะเป็นดวงดาวที่กระตุ้นให้ชาวกันนะคะ จะมีภาระการงานที่เข้มข้นค่ะ ช่วงนี้ถือว่างานจะยังหนักยังเยอะ หรือมีเรื่องนั้นนี้ให้คุณต้องทำอยู่ตลอดเวลา บางท่านก็เป็นจังหวะที่จะต้องเดินทางทั้งใกล้และไกล และก็จะต้องระวังให้ดีนะคะ เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพร่างกายพอดาวอังคารทับลัคนาก็ทำให้คุณมีเกณฑ์จะป่วยง่ายป่วยบ่อยด้วยโรคประจำฤดูกาลนะคะ เช่นอาจจะไอจะเจ็บคอหรือมักจะเป็นหวัดประมาณนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนสุภานั้น ก็ถือว่าจะเป็นดวงดาวที่ยังหนุนนำทำให้ชาวกันจะได้พบกับความสุขความสมหวังเข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สำเร็จไปในทุกเรื่องทุกอย่าง แต่อย่างน้อยการเงินโชคลาภก็จะมีติดไม้ติดมืออยู่นะคะหรือถ้าหากคุณติดขัดในเรื่องใดก็มักจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณจะเอาตัวรอดผ่านพ้นได้ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับดาวเสาร์และดาวพระราหูในภพอรินั้น อาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องย้ำเตือนกับตัวเองเสมอนะคะว่าอย่าได้ประมาทเป็นอันขาด เพราะดาวเสาร์ในอริก็แปลว่าชีวิตบางทีมันจะมีเรื่องทำให้ต้องหนักใจเหนื่อยใจ หรือคุณจะต้องใช้ความอดทนอยู่กับคนที่ไม่มีเหตุผลก็ได้ ส่วนดาวพระราหูนั้นก็ไม่ได้น้อยหน้าดาวพระเสาร์นะคะ แปลว่าชาวกันจะต้องระวังการถูกแทงข้างหลัง หรือมักจะมีคนไม่หวังดีมาสร้างปัญหาให้คุณจะต้องวุ่นวายต้องเหนื่อยใจ เอาล่ะทีนี้แม่หมอจะขอพูดถึงการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในเดือนกันยายนนี้นะคะ ว่าจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณยังไงบ้าง เริ่มต้นจากในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ในที่สุดดาวพุธดาวประจำตัวก็จะเคลื่อนตัวออกจากภพวินาศ ตรงนี้ถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ทำให้คุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง จะหายเบื่อ หายท้อ หายเศร้า สิ่งใดที่เคยวินาศเสียหายก่อนหน้านี้ก็จะมีความคลี่คลาย และดาวพุธนั้นจะโคจรเป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดก็ถือว่าจะช่วยเพิ่มพลังงานชีวิตให้มีความมั่นคงและเข้มแข็ง ทำให้เจ้าชะตาจะมีความมั่นใจ มีสมาธิ และสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อย่างเต็มที่ นับจากวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปค่ะ จะคิดจะทำอะไรมันก็จะดูดีไปหมด และหากได้มีการเจรจาต่อรองใดๆ ก็มีเกณฑ์จะเป็นดั่งที่หวังนะคะ จากนั้นค่ะในวันที่ สิบสอง กันยายน ดาวอังคารก็จะย้ายออกจากลัคนาเกิดของคุณ แน่นอนนะคะว่าเมื่อดาวอังคารย้ายออกไป จะส่งผลทำให้ความเหนื่อยความหนักความวุ่นวายก่อนหน้านี้จะคลี่คลายได้สักที ชาวกันท่านใดที่ก่อนหน้านี้งานเยอะงานหนักนะคะ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้พัก จะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นในวันที่ สิบสาม กันยายน ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ก็ถือว่าดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาดวงนี้ จะย้ายเข้าไปช่วยเสริมนะคะ ในเรื่องของการเงินโชคลาภ รวมไปถึงความสำเร็จของชาวกัน ถือว่าหลายคนกำลังจะได้พลังสนับสนุนจากสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ อาจจะได้พบเจอกับผู้ใหญ่ใจดี คอยช่วยเหลือเกื้อหนุน บางท่านก็จะมีโอกาสพิเศษทางด้านการเงินและชื่อเสียงเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ สิบหก กันยายนค่ะ ปรากฏว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ เอาล่ะ ตรงนี้นะคะ ประการแรกนั้นก็นับว่าชาวกันจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ถือว่าพอดาวศุกร์โคจรเสียหายก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องเสียเงินจ่ายเงินในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ อาจจะต้องจ่ายเงินนอกแผนการที่คุณได้วางเอาไว้ดังนั้นถ้าบริหารจัดการไม่ดี ก็มีโอกาสจะติดขัดจะช็อตได้นะคะ สิบเจ็ด กันยายนดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันย์ สำหรับข้อควรระวังก็คือนะคะ จะเป็นเรื่องของความใจร้อน อาการหัวร้อน เป็นไปได้ว่าคุณจะหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ง่ายกว่าปกติแต่ในข้อดีก็คือดาวอาทิตย์จะทำให้คุณมีแสงในตัวเอง จะเป็นที่ยอมรับมีเกียรติมีชื่อเสียงนะคะ ปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ ดาวพุธดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล นั่นก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนนะคะ ตัวของเจ้าชะตาจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการหารายได้ในข้อดีก็แปลว่าคุณจะหาเงินได้จากงานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเขียน การเจรจา การสื่อสาร และยังเหมาะกับการใช้สมองหาเงินมากกว่าใช้แรงงานนะคะ แต่ในข้อเสียก็มี เพราะว่าดาวพุธจะไปโคจรร่วมกับดาวอังคาร ก็กลายเป็นว่าบางทีเนาะเงินทองที่หามาได้นั้น อาจจะใช้จ่ายหมดไปนะคะ กับเพื่อนฝูงการเข้าสังคม หรือว่าการเดินทางก็ได้นะคะ ในด้านการงาน ในตำแหน่งการงานของชาวกันนะคะ ในช่วงต้นเดือนก็ปรากฏว่าจะมีดาวพระเกตุโคจรสัมพันธ์กับดาวพุธที่เป็นวินาศนั่นก็แปลว่าในช่วง สิบ วันแรกของเดือนกันยายน ตัวของชาวกันอาจจะต้องอดทนทำงานโดยไม่หวังผลกันไปก่อนนะคะ และถ้าหากเป็นไปได้ตัวเราก็อย่าได้ไปออกตัวไปรับงานรับหน้าแทนคนอื่น อะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ของเราก็จะต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องเหนื่อยฟรี แถมยังไม่นับเป็นผลงานของตัวเองอีกต่างหากนอกจากนี้ก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเอกสารสัญญาการลงนามต่างๆเผื่อไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝืนได้ก็ต้องฝืนกันไป คนค้าคนขายคนทำธุรกิจก็จะต้องพยายามประคับประคองตัวนะคะ อย่าโทษตัวเอง อย่าได้ท้อแท้เวลาที่ค้าขายไม่ดี บางทีตั้งร้านเพิ่งเสร็จฟ้าฝนก็ตามมาทันทีนะคะเอาล่ะหลัง สิบเอ็ด กันยายนไปแล้วค่ะ ในที่สุดเนาะชาวกันทั้งหลาย คุณจะพ้นเคราะห์ทางการงาน จะได้หลุดออกจากวงจรของความเสียหาย และก็ถือว่าสิ่งดีๆจะเริ่มเข้าหาตัวคุณมากขึ้น คนตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งานใหม่หลังจากที่ดาวพุธย้ายราศีนะคะ หรือใครที่รู้สึกเบื่องาน รู้สึกว่าทำอะไรไม่สำเร็จ ก็จะกลับมามีพลังในการที่จะมุ่งมั่นทำงานหาเงิน และคนค้าคนขายก็ถือว่าบรรยากาศการค้าขายของคุณจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เมื่อผ่านพ้นช่วงกลางเดือนนี้ไปแล้วนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกันนะคะ จะโคจรเป็นลาภเป็นผลเป็นราชาโชคกับดวงชะตา ดังนั้นถึงแม้ว่าดวงงานจะแย่ไปบ้างนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินนั้น ถือว่าจะยังหาได้จะมีให้ได้ใช้จ่ายอย่างคล่องไม้คล่องมือ โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่ สิบหก กันยายน ถือว่าเจ้าชะตาก็จะมีความสุขความสมหวังนะคะ ในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินภาระการเงินต่างๆก็ถือว่าจะไม่หนักหนา และคุณก็จะไม่ได้เครียดมากคิดเยอะนะคะ เพราะว่าจะสามารถหาเงินมาจับจ่ายใช้สอยได้อยู่เรื่อยๆ บางท่านก็จะมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามา มีโอกาสจะถูกหวยถูกรางวัล ลงทุนก็ยังมีกำไรเข้ามาอยู่บ้างนะคะ แต่เมื่อผ่านกลางเดือนกันยายนไปแล้วค่ะ ปรากฏว่าดาวศุกร์จะโคจรเข้าไปเป็นวินาศนั่นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเจ้าชะตา มีเกณฑ์จะเสียเงินจ่ายเงินกันมากขึ้น ยังไงก็จะต้องระวังการใช้เงินเกินตัวนะคะ เอาล่ะยังไงก็ตามเนาะพอดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุลในช่วงปลายเดือนคือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถือว่าตรงนี้จะทำให้คุณนั้นกลับมามีสติในการวางแผนหาเงินกันอีกครั้ง เหมาะกับการลงทุนหรือว่าบริหารจัดการเงินในระยะยาวนะคะ แต่ตัวคุณยังไงก็จะต้องรอบคอบนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพุธจะโคจรดี แต่ว่าการที่มีดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงินนั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้มักจะมีรายจ่ายเข้ามามากอยู่ทีเดียวนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์เมื่อเราพิจารณาจากตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่าดวงความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่ะ คนที่มีคู่มีแฟนเนาะช่วงต้นเดือนก็ความรักราบรื่นดี เพราะดาวศุกร์ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดี คุณกับคู่ครองก็อาจจะมีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีจะมีโชคมีลาภให้กันและกัน แต่หลังวันที่ สิบหก นั้นค่ะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าไปเป็นวินาศ ความรักก็อาจจะมีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้น มีปัญหาที่ไม่ยอมพูดบอกกัน บางคู่ก็อาจจะมีเรื่องของการหึงหวง หรืออาจจะทะเลาะกันเพราะความเข้าใจผิดจากความใจร้อน หรือการที่พูดไม่คิดของอีกฝ่ายนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ ดาวศุกร์ก็จะทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์ มีคนให้ความสนใจ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะคะ ดาวศุกร์จะไปเป็นวินาศ ก็อาจจะทำให้คุณอาจจะต้องไปพบเจอกับบรรยากาศความรักที่ต้องเป็นความลับ บางทีก็อาจจะมีคนเข้ามาแอบชอบคุณนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ในช่วงต้นเดือนถือว่าสุขภาพร่างกายอาจจะอ่อนแอนะคะ หลายคนก็อาจจะเครียดง่ายนอนหลับไม่สนิท เพราะดาวพุธที่อยู่ในวินาศก็จะทำให้จิตใจไม่ค่อยสงบจะคิดมากคิดเยอะนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ ถือว่าสุขภาพทั้งกายและใจจะดีมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่เพราะว่าดาวอังคารจะโคจรอ่อนกำลัง ตรงนี้ยังไงคุณจะต้องระวังอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดตึงคอบ่าไหล่ จากการที่ทำงานอยู่ในท่าเดิมนานๆด้วยนะคะ ในส่วนวันที่โชคไม่ดีมีเรื่องให้คุณต้องเสียน้ำตา จะได้แก่วันที่ หก เจ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ The Hermit Wheel of Fortune และ แปด เหรียญ เอาละค่ะชาวกันทั้งหลายสำหรับไพ่พระฤาษี The Hermit นั้นก็จะสื่อถึงการถอยออกมาจากความวุ่นวายเพื่อหาความสงบและคำตอบที่แท้จริงภายในหัวใจ และในช่วงต้นเดือนกันยายนอาจจะเป็นจังหวะที่คุณรู้สึกว่าตัวเองอยากจะอยู่เงียบๆนะคะ อยากจะทบทวนตัวเองมากกว่าปกติ ประกอบกับการที่ดาวพุธดาวประจำตัวนะคะ ยังโคจรเป็นวินาศเนาะ ทำให้บางทีเราอาจจะคิดอะไรไม่ออก มีโอกาสจะตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ยังไง สิบ วันแรกของเดือนนี้นะคะ ขอให้คุณใช้โอกาสนี้ไปไตร่ตรองวางแผน เก็บออมแรงเอาไว้ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวต้อนรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง ค่อยๆคิดอย่าใจร้อนนะคะ ไพ่ใบที่สองของชาวกันจะเป็นไพ่ Wheel of Fortune และนี่ก็คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงและจุดพลิกฟื้นของชีวิต เมื่อดาวพุธย้ายกลับเข้าสู่ราศีกันค่ะในตำแหน่งเกษตรและมหาอุด พร้อมด้วยดาวอาทิตย์กับดาวพระเกตุที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในจุดที่เสริมพลัง ก็ถือว่านะคะในช่วงครึ่งเดือนหลัง คุณจะรู้สึกว่าจังหวะชีวิตเริ่มหมุนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งใดที่เคยติดขัดก็จะคลี่คลาย โอกาสใหม่ๆจะปรากฏมากขึ้น ถ้าในเรื่องของการงานก็จะมีคนมองเห็นคุณค่าของคุณ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินก็จะมีช่องทางใหม่ๆ จะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามาไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาก็เปรียบเสมือนกับชีวิตที่จะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไป และในตอนนี้ก็คือช่วงเวลาที่สิ่งดีๆกำลังหมุนมาหาคุณ จากที่เคยเหนื่อยเคยท้อในช่วงต้นเดือน ถือว่าจังหวะชีวิตจะพลิกกลับมาดีได้นะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายไพ่แปดเหรียญนั้นก็จะสื่อถึงการทำงานหนักการพัฒนาทักษะและการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากความพยายามนั่นก็แปลว่าชาวกันทั้งหลายกำลังจะได้เห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานที่ได้รับการยอมรับ หรือรายได้ที่เพิ่มพูนมากกว่าเก่า และไพ่แปดเหรียญนั้นถือว่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันค่ะว่าความขยัน ความมุ่งมั่น ความทุ่มเทของคุณจะไม่สูญเปล่า และทุกสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงในช่วงที่ผ่านมา ถือว่าจะได้ออกดอกออกผล ตอบแทนให้คุณได้รับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ให้การสนับสนุนช่องเลขมงคลมาโดยตลอดด้วยนะคะ เอาละใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้น ก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณเนาะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอด ไม่ทิ้งกันไปไหน แม่หมอขอให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีชัย ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ